สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะลองอ ประมาณนะครับพื้นที่ที่อยู่ใต้โค้งนะครับของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ square root ของ x ลบหนึ่งนะครับเหนือช่วงปิดนะครับหนึ่งถึงหกนะครับ ด้วยนะครับ เราจะประมาณโดยใช้ พื้นที่นะครับโดยใช้สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับที่เราได้ศึกษากันในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยที่เหนือช่วง หนึ่งถึงหกเนี่ยนะครับเราจะแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งหมดห้ารูปนะครับโดยให้แต่ละความกว้างของฐานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแต่ละอันนะครับมีความกว้างเท่าๆกันนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราลองสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งห้ารูปนี้ให้ดูเลยนะครับ เพราะนั้นแต่ละ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับมีฐานกว้างเท่าๆกันนะครับห้ารูป เพราะนั้น เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าฐานน่าจะมีความกว้างเท่ากับเท่าไหร่เพราะนั้นมันก็คือหกลบหนึ่งนะครับความกว้างของช่วงทั้งหมดหารด้วยห้านะครับก็คือจำนวนของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่เราต้องการจะสร้างเพราะนั้นเราจะได้ว่าค่าความกว้างก็คือ delta x นะครับ delta x ของเราตอนนี้ก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับพอดีเลย delta x ก็คือหนึ่งนะครับกว้างช่องละหนึ่ง ถัดมาเรามาดูนะครับวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปแรกนะครับก็คือเราก็ลากเส้นตรงนะครับเชื่อมจุดนะครับจุดปลายของฟังก์ชันขอบซ้ายกับขอบขวานะครับเราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับสังเกตดูนะครับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปแรกนี้จริงๆแล้วมันก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับนะ ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับจริงๆแล้ว รูปที่สามก็จะเป็นตามนั้นนะครับรูปที่สี่นี่ประมาณดีมากๆเลยนะครับรูปที่ห้านี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับว่ามี error ตรงไหน ถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะครับหาพื้นที่ที่อยู่ใต้โค้งนะครับของก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูในแต่ละก้อนนั่นเอง มาดูก้อนที่หนึ่งนะครับ พื้นที่นะครับจากสูตรที่เราเรียนใน คลิปวิดีโอคราวที่แล้วนะครับก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณค่าเฉลี่ยนะครับของด้านคู่ขนานใช่ไหมครับความยาวความยาวของด้านคู่ขนานแล้วก็คูณอยู่กับส่วนสูงซึ่งก็คือฐานของเรานั่นเองก็คือ delta x เพราะนั้นก็คือ f ของหนึ่งนะครับบวกกับ f ของสองใช่ไหมครับแล้วทั้งหมดหารสองเนาะ หารสองนะครับแล้วก็คูณอยู่กับ ส่วนสูงซึ่งก็คือความยาวฐานก็คือ delta x นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนะครับเอาเป็นสีเดียวกันนะครับ ก็เป็น delta x นะครับ ซึ่งสังเกตดูดีๆนะครับไอ้ก้อนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอันแรกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า f(x คือ root x ลบหนึ่งนะครับ f ของหนึ่งก็คือศูนย์เพราะนั้น f หนึ่งก็จะหายไปนะครับเพราะนั้นก็คือเหลือ f สองคูณ delta x และหารสองนั่นก็คือสูตรรูปรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ มาดูรูปสี่เหลี่ยมคางหมูชิ้นที่สองนะครับ ก็จะเลียนแบบคล้ายๆกับชิ้นที่หนึ่งนะครับก็เลยได้บวกนะครับ เอฟ สองนะครับบวกกับ เอฟ สามนะครับ ก็คือความยาวนะครับ หรือความสูงของอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็เฉลี่ยกันนะครับ เอฟ สอง บวก เอฟ สาม หาร สอง นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ delta x นะครับ ถัดมามาดูรูปสี่เหลี่ยมคางหมูชิ้นที่สามนะครับ ใช้สีฟ้านะครับ ก็คือจะได้ f ของสามบวก f ของสี่นะครับ หาร สอง แล้วก็คูณอยู่กับ delta x นะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูชิ้นที่สี่นะครับ ชิ้นที่สี่ก็จะได้เป็น f ของสี่บวก f ของห้านะครับ หาร สอง แล้วก็คูณอยู่กับ delta x นะครับ ขอโทษทีนะครับ วิดีโอคลิปมันเนื่องจากไฟล์มันใหญ่นะครับ มันจะมองไม่เห็นอีกขอบหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วไอเดียก็ไม่ยากนะครับ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูชิ้นที่ห้านะครับ ก็คือเรียนแบบ สี่ อันข้างหน้านะครับ ก็คือจะได้เป็น f ของห้าบวกกับ f ของหกหารสองนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับนะครับ delta x นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอ่อเอาห้าเทอมตัวนี้นะครับ มาบวกรวมกันนะครับ อันนี้คือค่าประมาณนะครับ คือค่าประมาณของพื้นที่ที่อยู่ใต้โค้งนะครับ ไม่ใช่ค่าจริงนะครับ อันนี้เป็นแค่ค่าประมาณนะครับ โดยที่วิธีที่เราใช้ประมาณก็คือเราใช้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เราจะยังเห็นนะครับว่านี้ยังเกิดมี error นะครับ ไม่ใช่พื้นที่จริงนะครับ เพราะว่ามันยังมีบางส่วนที่เราไม่ได้นับรวมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าชิ้นที่ สาม สี่ ห้า นี้แทบจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้การประมาณตัวนี้ก็น่าเป็นการประมาณที่ดีพอสมควรนะครับ ถัดมาเรามาคำนวณนะครับ สิ่งที่เราติดเอาไว้นะครับ เราจะเห็นว่าทั้ง ห้า เทอมมี delta x ส่วน สอง เป็นตัวร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นขอแยก factor นะครับ ดึงตัวร่วมออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่วงเล็บนะครับ มาดูตัวที่เหลือข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะเหลือเป็น f ของ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนะครับ เอฟ สอง มีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ บวกด้วย สอง เท่าของ เอฟ สอง นะครับ เอ่อ เห็นสูตรตรงนี้เราอาจจะคุ้นๆนะครับ จากในหนังสือ Calculus นะครับ บางเล่มนะครับ เขาเขียนสูตรตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มาจากวิธีการประมาณโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วมี สอง เท่า สอง ตัวของ เอฟ สาม นะครับ เอ่อ เอฟ สี่ มี สอง ตัวนะครับ บวก สอง เท่าของ เอฟ สี่ นะครับ บวกด้วย เอฟ ห้า มี สอง ตัวนะครับ ก็คือ สอง เท่าของ เอฟ ห้า นะครับ ส่วนปลายด้านขวาก็คือมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ f ของ หก นั่นเองนะครับ เพราะนั้นสังเกตดูนะครับ ในหนังสือเนี่ยเขาใช้จะใช้สูตรตัวนี้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราจะแทบมองไม่เห็นเลยว่าทำไมสูตรตัวนี้มันมาจากรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แต่ถ้าเกิดเขียนบรรทัดบนเนี่ยเราจะเห็นชัดๆนะครับ ว่ามันมาจากสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจริงๆนั่นเองนะครับ เพราะนั้น ก็ให้เราระลึกไว้นะครับว่าที่มาของสูตรมันมาได้ยังไงนะครับ ถัดมานะครับ เนื่องจากว่าข้อนี้ดีมากๆเลยนะครับ delta x ที่เรามีอยู่ก็คือหนึ่งนะครับ เพราะนั้นคำนวณง่ายนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะคำนวณหาค่า f ที่จุดต่างๆนะครับ ที่อยู่ในวงเล็บนะครับ กลับไปดูใหม่นะครับ fx ของเราคือ square root x ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น f ของหนึ่งก็คือ square root ของหนึ่งลบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คืออะไรครับ ศูนย์นั่นเองใช่ไหมครับ ศูนย์ เสร็จแล้ว f ของสองก็คือ square root ของสองลบหนึ่งซึ่งก็คือหนึ่งนะครับ คูณอยู่กับสองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งก้อนนะครับ ก็จะได้ว่าสองคูณหนึ่งซึ่งก็คือสองนั่นเองนะครับ ถัดมาเทอมที่สามนะครับ f ของสามคือ square root ของสามลบหนึ่งก็คือ root สองคูณอยู่กับสองนะครับ เพราะฉะนั้นเทอมที่สามนะครับ รวมกันแล้วก็จะได้เอ่อได้เป็นสองคูณอยู่กับ root สองนั่นเองนะครับ ถัดมาเทอมที่สี่นะครับ ก็คือได้สองนะครับ คูณอยู่กับ root สามนะครับ เลียนแบบกันนะครับ เสร็จแล้ว f ของห้าเนื่องเนื่องจากห้าคือเอ่อ f ของห้าคือ root ห้าลบหนึ่งก็คือ root สี่ก็คือสองนะครับ เพราะฉะนั้นสองคูณสองได้สี่นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายนะครับ f ของหกก็คือได้ square root ของห้านั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราคำนวณค่าตัวเลขนะครับ แต่ละตัวแล้วเราพร้อมที่จะคำนวณแล้วนะครับ ขอหยิบเครื่องคิดเลขนะครับมาคิดนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองก็คือนะครับ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดห้า คูณอยู่กับวงเล็บนะครับ เรามีศูนย์นะครับ บวกสอง บวกสอง root สองนะครับ บวกสอง root สามนะครับ ถัดมานะครับ บวกนะครับ สี่นะครับ แล้วก็บวกนะครับ ตัวสุดท้ายของเราอะไรเอ่ย ตัวสุดท้ายของเราคือ square root ของห้านะครับ อ่า ปิดวงเล็บนะครับ ลองมาดูนะครับ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ กดออกมาแล้วนะครับ ได้ เจ็ดจุดสองหก กว่าๆนะครับ ขอประมาณค่าด้วย เจ็ดจุดสองหก ก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการประมาณค่านะครับ พื้นที่ที่อยู่ใต้กราฟด้วยวิธีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ วิธีนี้นะครับ เราคำนวณค่ามาแล้ว เราได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดจุดสองหก นะครับ แต่ เจ็ดจุดสองหก ไม่ใช่พื้นที่จริงๆนะครับ เพราะนั้นให้ระลึกไว้ด้วย